เอาสวัสดีนะครับมื้อนี้วิถีพาไปกับพามาอยู่ที่คอกงัวคุณพ่อบุดดีเนาะครับเนาะ ล่าสุดคุณพ่อเพิ่นก็ เป็นข่าวใน Facebook ช่วงหนึ่งนะครับเพิ่นว่านายฮ้อยผู้นี้เป็นผู้ที่ซื่อสัตย์เพิ่นว่าเห็นลงเขาแชร์ไปหลายอยู่เนาะพ่อ ซื้อได้ราคาเพิ่นมาบ่ถูกใจเพิ่นคืนเอามาคืนนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาหามายามคอกพ่อเพิ่นนะครับเนาะ สิมาเบิ่งราคางัวทางหน้าคอกของคุณพ่อบุดดีนะครับว่าเพิ่นว่าจังไดเนี่ยนะครับเนาะ เอาพ่อโตจูงอยู่นี่มาเท่าไหร่ครับพ่อนี่
ตัวจูงอยู่นี่เปิดไว้บ่แพงดอกครับ เปิดไว้70
ตัวนี้70นะครับพ่อเพิ่นว่า
เปิด 70ก็ต่อรองได้อยู่นั่นละ
70 ต่อรองได้เบิดเนาะพ่อ
เพราะว่าเป็นงัวแยกลูกสิพร้อมสิทับอีกอยู่ ประมาณได้รอบก็สิประมาณวันที่15 15สิฮอดนี่
15สิฮอดได้รอบ
แม่น
นะครับ
สิได้ทับวันเถอะ
สิได้ทับ
แม่น
ส่วนสูงเท่าไหร่ล่ะครับพ่อนี่
ตัวนี้สูง150 51
151นะครับวัดเที่ยงๆแล้ว
แม่น 50บวกเนี่ย
150บวกนะครับเนาะ สีนี่ออกแดดถ้าตัวจริงนี่แดงนะครับแดงจนแสบตาคือเพิ่นว่าแหละครับนี่
แดงเข้ม บ่มีด่างบ่มีลาย
เบิ่งเนื้อหนังไกลๆครับนี่เนาะ
หู
แดงครับ
เชื่อง
เชื่องปล่อยลงเล็มหญ้าอย่างเดียวเลย เอาเบิ่งหน้างามๆนะครับเนาะ
เพราะว่าแยกลูกมาตัวนี้
แยกลูกมาได้ลูกจักโตแล้วครับพ่อบัดนี้
ตัวขนาดมันตัวที่3สิไป
ตัวที่3สิผสม
เพราะว่า
นะครับเนาะ
FK นั่นลูก FK ตัวแม่ตัวไอ้ที่ว่าแยกไปนั่นโอ้งาม
นี่นะครับจูงได้
จูงได้
เพิ่นนี่เนี่ยเพิ่นเห็นหญ้ามันก็สิอยากเล็มเนี่ยนะครับรูปได้เนาะ งามครับผู้ใดมักน้ำพอเพิ่นก็ จังใดจังขอเบอร์โทรติดต่อน้ำพ่อนะครับนี่ ตัวใหญ่ๆครับบ่ได้ว่าย่องงัวเพิ่นงามนะครับมาเบิ่งตัวจริงมันงามอีหลีครับสีนี่แดงนะครับนี่เบิ่ง
เลี้ยงหญ้าดีโพดเชื่องเลี้ยงดี
แม่นครับเลี่ยมหญ้าดี
<laughs> ยังไง
ต้องมาเบิ่งตัวจริงเนาะพ่อเนาะผู้ใดสนใจนะครับ
มาเบิ่งตัวจริงไปละ
ตัวจริงเท่าใดก็พ่อ
มักกะ ราคากับประมาณ 70 เปิดไว้70ก็ต่อรองในนี้
70 นะครับเนาะ 70ต่อรองได้เบิดพ่อเพิ่นว่า
ธรรมดา มาหอดมาถึงกันเบิ่งเอา มันสมน้ำสมเนื้อบ่ซั่นละ
เดี๋ยวแต่มักราคาคุยกันเนาะพ่อ
แล้วแต่มัก
เอาวนเบิ่ง
มื้อนี้ มี
รอบๆนะครับ
ก็สิเปิดอยู่ประมาณจัก1โคมจัก2แม่เป็น
มื้อนี้พ่อเพิ่นเปิด โคมหนึ่งกับสองแม่อันนี้แม่แรกนะครับเนาะถ้าเบิ่งแม่แรกก่อนนะครับนี่เนาะเอา
แรก
วนเบิ่งใกล้ๆบ่ถกบ่ถอนเนาะพ่อ
บ
รับป่ระกันทุกอย่าง
รับประกันทุกอย่าง
ซื้อไปแล้วบ่ถือใจเว้ากันได้อีกนะครับ นี่ พ่อเพิ่นได้ห้อยจริงใจนะครับบ่ต้องตัวบ่ต้องหยังกันนะครับ มันจังสิอยู่นำกันได้โดนเพิ่นว่า
ถ่ายดีโพดถ่ายปานบักนาวตัดตัวนี้ บดเต็มบดเข้ม
ถ่ายงามแล้วเนาะพ่อ
สีบ่เพี้ยน
สีบ่เพี้ยนเลย
แม่น
ต้องมาเบิ่งตัวจริงผมเบิ่งนี่แดงนะครับในกล้องมันก็สิ
หนังหนาดี
แดงบ่ซ้ำตัวจริงครับนี่เอาเบิ่งถ่ายใหญ่ๆครับนี่ เครื่องดำเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น เครื่องดำเครื่องบดเต็มดี
เครื่องดำเครื่องบด เลี่ยมดีเอา
มือเล่นกระชับ
สีท้ายเบิ้งทุกหม่องนะครับนี่เนาะนี่เอาเบิ้งขาเบิ้งหยังเพิ่น นมกะซี
นมซีครับบ่มีติง
<laughs> บ่มีติงบ่มีหยังนะครับ
บ่มีติงตัวนี้ ปลอดดี
เอาเบิ้ง
แต่แค่ว่าแยกลูกเท่าละ
เพิ่นห้องก็แยกลูกไปคันบ่แยกลูกก็สิได้เบิ่งลูกนำอยู่นะครับเนาะ แม่นี่งามๆไอ้ตัวเฟียอยู่นั่นบ่เป็นลูกเพิ่นนะครับลูกอีกแม่นึง <laughs> เอาโอเคตัวนี้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปนะครับพ่อเนาะ
เบิ่งตัวต่อไป นี่ลูกซีไว้
เอามาเบิ่งอีกโคมหนึ่งนะครับเนาะ โคมนี่เอาราคาก่อนเลยพ่อเปิดให้สู่เพิ่นฟังเลยครับราคาเท่าไหร่นี่
เปิด 12 5,000
100,000เท่าไหร่พ่อ
25,000
25,000นะครับเนาะ
เป็นลูกของซีไว้
12 5,000
ลูกแรก
ลูกซีใบลูกแรกนะครับ
เป็นแม่ลูกแรก
แม่ลูกแรกสังเกตเบิ่งแม่กับลูกนะครับนี่ลักษณะเห็นได้ชัดเลยลูกนี่สิหนีแม่ไกลอยู่นะครับว่า
<laughs> เรียกลูกถิ่มแม่มายังไกลเติบอยู่
แม่ลูกแรก <laughs> แม่ลูกแรกกันไหมครับพ่อนี่
แม่ลูกแรก
ได้จักเดือนแล้วพ่อบัดนี้
ตัวนี้ที่เขา5 เดือน
ลูกสาวเพิ่นนะครับสิเข้า 5 เดือน4
4 เดือนกว่า
เดือนกว่า
5 เดือน
ส่วนสูงแม่เพิ่นเท่าไหร่ครับพ่อ
เขาแล้วส่วนสูงเนี่ย152
แม่เพิ่นนี่152นะครับเนาะลูกเพิ่นได้ครับบัดนี้
ลูกเพิ่นประมาณ มันจะเม็ด10อยู่เว้ยจังได๋
เมตร 10นะครับ110ขึ้นอยู่ครับนี่
แม่น110ขึ้น110บวกอยู่ดอก
110บวกนะครับแต่ว่าลูกซีไว้นี่
บ่มีใบบ่ได้ใบมันเพิ่นมาแต่ว่าเป็นลูกที่ว่าอยู่
ลักษณะดีครับ บ่ได้ใบนะครับเบิ่งลักษณะเอาเนาะพ่อหนังหนาๆแดงๆนี่
<laughs>
แม่นแท้ๆเครื่องดำธรรมชาติเลยครับนี่เนาะเบิ่งโคนหางครับใหญ่ๆเลย แม่สาวน้อยเฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้ว เอาเบิ่งทางนี้นะครับทางมันบ่ย้อนแสงนี่
ลูกถิ่มแม่ก็กด
แดงๆหนีแม่ไกลว่าแม่นลูกแม่พุ่นนะครับเนาะ
แต่ว่าให้ลูกโอเค
แต่ว่าแม่นี่เบิ่งทรงแล้วลูกให้ลูกคือสิดีเนาะพ่อ
ให้ลูกเกินโต ให้ลูกดีให้ลูกเก่งเติม
สังเกตจากเอาเบิ่งลูกไกลๆนะครับลางคนก็สิมักลูกหลายก้อนแหละผมว่านี่ <laughs> เขาเรียบร้อย
ลูกก็เฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วงัวก็จะ งูจะง่วงลูกตื่นกล้องเนี่ย ธรรมดาตื่น
เอาเบิ่งลักษณะไกลๆกัน หนังย่นๆหยอกได้ครับงัวน้อยงัวน้อยสิหยอกนะครับนี่
หนังย่นๆ
งามครับ บ่ได้ตัวคือเก่างามก็คืองามครับนี่เบิ่งอีหลีงามครับ
งามคืองาม
นี่เอานี่เบิ่งท่ายืนท่าหยังเอาครับนี่
หนังดี
บ่ได้ลูบท้องเนาะพ่อบ่ได้ลูบท้องคือเพิ่นเนาะนี่มันยืนเองนะครับ <laughs> ธรรมชาติเลยลักษณะทรงงัวเอง
ยืนเอง
นี่ครับเบิ่งลักษณะแม่เพิ่นแม่นี่ก็ลูกแรกเนาะครับพ่อ
ลูกแรก
แม่นี่ลูกแรกนี่เอาพิจารณาเบิ่งครับนี่
ยืนยันลูกแรก ตื่นกล้องครับ
แต่ว่าถือว่าให้ลูกดีครับเบิ่งลูกกับแม่ใส่กันครับนี่
ต้องย่าน
ไปทางพอหลายนะครับเนาะลูกเพิ่น
ส่งลูกเติบอยู่
ผู้ใดสนใจก็ จังใดจังสิเบิ่งเบอร์โทรติดต่อนะพ่อเนาะคุณพ่อบุตรดีเฮานี่นะครับ บ้านโพนท่อนอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาครับนี่
กินยาดีโพดบาด
เปิดเป็นโคม นะครับ
เล็มไม่มีเท่าใด
<laughs> ปล่อยลงเลี้ยมหญ้าเบิ่นนะครับสังเกตงัวพ่อเพิ่น
<laughs> ทำมับ
นี่ลูกสาว
ดีไรกินดี ลูกสาวนี่เป็นตาฮัก
เป็นตาหักเนาะพ่อเรียนได้หยอกได้จับได้เบิดบายได้เบิดเนาะพ่อ
อุสุเลยละ ได้หยอกได้ บายได้เบิด
ผู้ใดมักนำพ่อเพิ่นนะครับ เอ้า
เงาหางใหญ่ๆ เพิ่น เบิ่งแต่เงาหางก็คุ้มแล้ว
แม่น พ่อเพิ่นมาเบิ่งแต่เงาหางก็คุ้มแล้ว เบิ่งท้ายเพิ่นนะครับนี่เนาะ เอาเบิ่งท้ายคักๆ ครับนี่ หนังหนาหนังย่นเลยครับนี่ ลูกสาวน้อยนี่ 4 เดือนนี่เนาะพ่อ
แม่น 4 เดือนกว่า
4 เดือน นะครับ กับแม่เพิ่น พ่อเพิ่นจูงอยู่นะครับเนาะ เอา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะนี่
บ่ทันได้ยะออกนมดอก เปิดอีก
ทันได้ออกนมนี่เนาะพ่อ
บ่ ให้กินนมตลอด บ่ยาซ้ำ
บ่ยาให้กินตลอด
เปิดอีกตัวหนึ่งบัด
เอา มาเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับ
ตัวนี้เป็นแม่สาว
แม่สาวนะครับพ่อ
อายุก็สิปี 10 เดือน
ปี 10 เดือนนะครับ ปี 10 เดือน เบิ่งลักษณะโตก็
พร้อมที่สิ
ใหญ่แล้วนะครับนี่
พร้อมที่สินั่นละ ขึ้นรอบนี้ก็ทับได้เลย
ถึงรอบนี้ทับได้เลย ว่าไปเท่าไหร่ล่ะครับพ่อตัวนี้
ตัวนี้จัดให้ไป 80 ต่อรองกันได้
80 ต่อรองได้นะครับเนาะ จับได้ลูบได้คือกันเนาะพ่อ
ได้ลูบได้
ส่วนสูงเท่าไหร่ล่ะครับนี่พ่อ
ส่วนสูง 150 บวกคือ 152 ขึ้นอยู่
152 นะครับเนาะ
ประมาณนี้ล่ะ เพราะว่าวัดเทื่อนึงแล้ว
เบิ่งหน้าเพิ่นนะครับนี่ เบิ่ง
เท้าใหญ่
แดง ว่ามันใส่ถุงเท้าเนาะพ่อ ลักษณะนี่ <laughs> งามคักแม่นี่ แม่นี่ก็งามคือเก่าครับ
ยืนจัดท่าดีโพด
ยืน เอาเบิ่งท่าเพิ่นเต็มๆ
ขนาดเห็นกล้องบ่เตือนดอกเพิ่น
ส่วนนั้นตัวประกอบนะครับ ลูกอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ เอาเบิ่ง นมอันนี้ก็สีนมบ่มี
สีนมบ่มีติ่ง
บ่มีติ่ง
สีนมบ่มีติ่ง หน้าตาดี
เบิ่งทางหลังครับเฮานี่
ความยาวได้
นี่ครับนี่ เครื่องดำนะครับ
เครื่องดำ
ท้ายใหญ่ๆ เต็มๆ ครับนี่ เบิ่งท่ายืนครับนี่ เอา นี่ครับ บ่ถกบ่ถอนให้เขานะครับพ่อ
โอ้ ถอน
เอาพ่อจูงย่างโชว์บ้างครับนี่พ่อ พุ่นย่างอยู่นะครับเนาะ เอานี่
ย่างงาม
ย่างงาม เล็บหญ้าดีคือกัน บ่แม่นสิฮอดอีกแล้วบ่พ่อนี่
<laughs>
เอาเบิ่งท่าย่างนะครับนี่ งัวพ่อเพิ่นงามอีหลีครับ สองแม่กับอีกโคมหนึ่งครับ แดงๆ นะครับนี่
มีหญ้าดี
เอาว่าราคาอีกเนี่ยพ่อ ตัวนี้งามๆ เลยพ่อ
เปิด 80
เปิด 80 ต่อรองได้นะครับ
หยุดหยุดยาว ต่อรองได้ มาฮอดมาถึงมาเบิ่งเอา มักก็ยังคุยกัน
มักยังคุยกัน เบิ่งถืกใจก็ตกลงโอเคเลย
ถืกใจก็ตั้งตกลงโอเคกัน บ่เป็นหยัง
ตัวจริงนี่ต้องมาเบิ่งครับ ผมว่างัวคอกนี่แดงครับ แดงจนแสบตาคือเพิ่นว่าแหละครับนี่ ในกล้องมันก็สิครึมๆ แน่นะครับ แต่คันมาเบิ่งตัวจริงนี่มักเลยแหละครับนี่ แม่นี่กับแม่พุ่น แม่นี่ก็สิแดง แม่พุ่นสิแดงกว่าอีกนะครับพ่อเนาะ เบิ่งทรงนี่
สูสีกันล่ะ
สูสีกันพ่อเพิ่นว่า
ตัวหนึ่งได้ความนุ่มสด
เบิ่งตัวนี้ ตัวนี้เท่าใดก็ครับพ่อนี่
ตัวนี้เปิด 70
ตัวนี้ 70 นะครับเนาะ
แม่น
ส่วนสูง
150
150 นะครับ วันนี้มาเบิ่งแม่นี่ แม่นี่ 80 นะครับพ่อ
80 แม่สาว
ส่วนสูง
สูง 152
สูง 152 นะครับเนาะ
150 บวกอยู่มื้อนี้
150 บวก
ตัวโคมก็คือกัน
ตัวโคม 150 คือกันเนาะพ่อ
แม่น
ฮ้องไว้ 15,000 แม่นบ่ครับโคมนั่น
แม่น
ลูก 4 เดือนนี่ลูกสาวน้อย
มักก็มาเบิ่งต่อรองกันไปสละโอ้ดื้อ
เอา หยอกกันเล่นกันนะครับ
<laughs> หาโคมตะมู
ลูกสาวน้อยหนังลักษณะดีครับนี่เอาเบิ่งท่ายืนนะครับ
จังไรตรงผู้แม่
เอาบัดนี้พ่อฝากที่อยู่เบอร์โทรติดต่อนะครับพ่อบัดนี้
ที่ไอเบอร์โทรก็062
062
526
526
1886
1886คุณพ่อหยังก็ครับ
พ่อบุดดีบ้านโพนทอน
คุณพ่อบุตรดีบ้านโพนทอน
ตำบลดงครั่งน้อย
ตำบลดงครั่งน้อยนะครับ
อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเท่านี้ล่ะ
อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่คุณพ่อเพิ่นผู้เพิ่นดังในโซเชียลนะครับนี่เนาะ <laughs> ถือว่าดังแล้วเพิ่น นายฮ้อยที่คุยกันได้เนาะพ่อเนาะ
คุยกันได้
คุยกันในเบิดซุแนวนะครับบ่ตั๋วบ่หยัง
ครับ
เว้าความจริงนะครับพ่อผู้นี้ เอาโอเคผู้ใดสนใจมักนำพ่อเพิ่นนะครับสองแม่นะครับ กับอีกโคมหนึ่งนะครับมักตัวใดจังใดก็ มาสอบถามพ่อเพิ่นได้นะครับพ่อตามที่อยู่เบอร์โทรเลยนะครับเนาะ แวะมาเบิ่งได้พ่อเพิ่นสะดวกตลอดนะครับพ่อ
สะดวกตลอด
สะดวกตลอดโทรมาเลยนะครับโทรสอบถามเบื้องต้นก่อนก็ได้
อย่าซนกันอย่าซนกัน
ครับสำหรับวิถีพาไปก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ นะครับ เอามาเบิ่ง งัวพ่อบุดีนะครับพ่อเพิ่นผูกไปแล้วพ่อเพิ่นไปเบิ่งโทรศัพท์นะครับถ่ายบรรยากาศรวมๆไปเบิ่งนะครับนี่เนาะ มีแต่โตงามๆครับแดงดี นะครับ ถ่ายฝากกันเบิ่งผู้ใดสนใจก็ลองสอบถามข้อมูลกับพ่อเพิ่นนะครับนี่ นี่ครับอันนี้โคมนี่แม่เพิ่นนะครับลูกแรกคุณ
โอ้ฮ้อน
ลูกแล่นเรียนอยู่พุ่นนะครับ